จงอางตัวนี้มีมูลค่าเป็นล้าน
ว้าว
เป็นล้านจริงๆเป็นล้านยังไงเดี๋ยวตอนหน้าค่อยพบกันอีกทีครับ
ว้าว
หลังจากตอนที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการทิ้งท้ายนะครับถึงมูลค่าของเจ้าจงอางตัวนี้นะครับว่ามีมูลค่านับล้านนะครับซึ่งทำไมถึงมีมูลค่าสูงขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวจะขออนุญาตวัดขนาดกันก่อนครับโอเคครับมาครับมา อยากรู้ว่าความยาวมีความยาวเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวใครช่วยจับหางไว้นิดนึงเนาะ ใครก็ได้ ระวังนะอย่าลืมนะ
เอาความยาวตัวนี้นะครับสามเมตรสิบเซนนะครับ
ได้ความยาวแล้วนะครับเราก็เอาใส่ถังนะครับเรียบร้อย เราจะบิดโซ่นิดนึงนะตอนนี้เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ตกใจ
คือ งูจงอางนะครับอันตรายนะครับเวลาเราใส่ถังแบบนี้เนื่องจากว่า เวลาตัวเขาไปแตะถังแล้วเนี่ยเขาสามารถตั้ง ถ้าเกิดเอาเขาลมไม่ดีเขาจะสามารถเด้งขึ้นมากัดเราได้ทันทีดังนั้นการปล่อยแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับอย่างสูงนะครับต้องดูพฤติกรรมเขาด้วยฮะ โอเคครับในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเจ้างูจงอางตัวนี้เนี่ยมูลค่านับล้านเนี่ยเราจะมีวิธีการที่จะทำกับเขายังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เออเขาบอกว่าราคาอยู่ประมาณห้าแสนหรืออะไรเงี้ยหลักแสนอะไรเงี้ย
เออก็นี่ก็ยังว่าอยู่
พี่อ่านอยู่พี่ก็
แบบคือออกมาได้ยังไงอะไรยังไงก็ยังงงแบบ
เฮ้ย มันราคา เป็นอย่างนั้นมันเป็นพาณิชย์เป็นอะไรเงี้ยเราก็กลัวใช่ปะ
งงมาก เข้ามาอย่างเงี้ยไม่รู้ดิแต่รู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็แบบไม่อยากให้ทำอะไรเราก็รู้เนี่ยเห็นไหมได้ยินไหม
ไอ้อ้วนเข้าซอกไปทำอะไรอะไรเงี้ย ที่ว่าจะเอาไปปล่อยเอาไปอะไรเงี้ยก็คือเอาไปศึกษา
หนึ่งล้านบาทสาธิตนี่เขาบอกว่าเก็บไว้ก่อนแบบว่าอะไรเงี้ยเราบอกไม่ได
เอาไปศึกษาเอาไปอะไรเงี้ย
เราก็มาแลกกับเงินที่ว่าเป็นหมื่นเป็นแสนแลกกับล้านเรายอมแลก
้ ถูกต้องไม่ไม่เออแต่นี้ก็ไม่ทำร้ายชีวิตเขาอยู่แล้ว
เราทำที่สิ่งอ่าทำที่สิ่งที่ถูกต้องก็ดีกว่า
การค่ายการอะไรแต่อะไรเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ อ๋อไม่อ่ะกลัวเขาตายอย่างเดียวไม่ได้สนใจ
อืม
ยิ่งรู้ว่ามูลค่าเป็นแสนเป็นล้านยิ่งเป็นห่วง
อืม
พูดจริงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเป็นห่วงเป็นห่วงงูมากกว่า
ครับ
เพราะเงินน่ะ ไม่รู้ดิแต่ว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่าเป็นห่วงยิ่งยิ่งรู้ว่ามีมูลค่ายิ่งเป็นห่วง
คือไม่อยากให้เป็นถูกการค้าขาย
ไม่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 
ครับ
ไม่เลย
ก็ควรที่จะไปให้ในอยู่ในที่ที่เหมาะสมจะดีกว่า
ใช่
โอเค ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วมั้ง โอเคครับ อ่ะ ตรงนี้แหละนัด คือจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าบางคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมูลค่าขนาดนี้นี่เราจะเอามาทำอะไร ก็แน่นอนครับ นี่คือที่ที่เหมาะสมสำหรับการอยู่ของเขานะครับ ที่ผมบอกว่าหลักล้านน่ะจริงๆ มันไม่ใช่มูลค่าการขายงู มันเป็นมูลค่าของโทษครับ คือในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็จะบอกไว้ว่า ถ้าผู้ใดนะครับมีสัตว์คุ้มครองนะครับ ไว้ในครอบครองหรือว่าใช้ในการซื้อขายเนี่ย อัตราโทษนะครับอยู่ที่ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับ หรือจำคุก สิบ ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นมูลค่าของอัตราโทษนั่นเองนะครับ และแน่นอนเราไม่อยากที่จะมีกรณีแบบนั้น คือถ้าเกิดว่าคุณจับงูที่เป็นสัตว์คุ้มครองมา สิ่งที่คุณควรทำก็คือว่าถ้าคุณสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานได้ก็แจ้งนะครับ หรือไม่ก็ไปทำการลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ กับสถานีตำรวจที่ใกล้ของคุณนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าวิธีอย่างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาทำ เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าจริงๆคุณก็สามารถที่จะ ประสานกรมอุทยานได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถนำไปปล่อยได้ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เรามองเจตนากันดีกว่า เจตนาของการคุ้มครองก็คือว่าไม่อยากให้มันสูญพันธุ์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นกู้ภัยเราจับได้ สิ่งที่เราควรทำก็ถ้าเราปล่อยได้เราก็ปล่อยไป เลือกสถานที่ที่ห่างไกลผู้คน เลือกสถานที่ที่เหมาะกับพฤติกรรมของงูนะครับผม ซึ่งงูจงอางเป็นงูที่อาศัยอยู่ในป่า ผมก็เลือกพื้นที่ที่เป็นป่าแบบนี้ โอเคครับ หลายๆคนคงจะเสียดายนะครับ แต่ก็ นี่คือที่ที่มันเหมาะสมแล้วก็ที่มันอยู่แล้วสวยงามที่สุดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะนะครับนำงูนะครับจงอางตัวนี้นะครับ ออกมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่จะโบกมือบ๊ายบายนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติครับ โอเคครับนัดอ่ะเอามาตรงนี้เลยก็ได้ มาขยับตรงนี้นิดนึงถ่ายนิดนึง เออ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปยังพื้นที่ที่เขา ควรอยู่นะฮะ สวยมาก โอเคครับพอเลย พร้อมเลย ขยับขึ้น
หลังจากที่งูจงอางสีทองตัวนี้เป็นข่าวนะครับ ก็มีคำถามเข้ามามากมาย ก็หนึ่งในคำถาม แรกเลย งูตัวนี้ขายไหม ผมต้องขออธิบายนะครับ ในการจับงูแต่ละครั้งที่ชาวบ้านโทรแจ้งเข้ามานะครับ หมายความว่าชาวบ้านที่โทรแจ้งเข้ามาครับ เขามีความเชื่อมั่นในตัวเราและทีมของเรานะครับ ถ้าผมนำงูไปขาย ก็หมายถึงว่าและเท่ากับว่าผม ทำลายความศรัทธาของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ก็ได้มีคำแนะนำเข้ามานะครับ ว่าบางคนบอกว่าให้ไปสวนสัตว์บ้าง บางคนก็บอกว่าให้ไปป่าบ้าง ผมต้องขออธิบายนะครับ งูจงอางเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถนำมาให้ใครได้ นอกจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ ก็ทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ผมมองว่าในพื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าอยู่แล้ว และเป็นบ้านของเขาอยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจปล่อยเขาตรงนั้นดีที่สุดครับ
งูจงอางสีทองตัวนี้อาจจะดูแปลกและก็แตกต่างในมุมมองของผู้คน แต่ในธรรมชาติของเขา ระบบนิเวศของเขา ไม่มีความแตกต่าง เขาก็คือหนึ่งในผู้ทำหน้าที่ในระบบนิเวศของเขา ผมก็หวังว่าคนคงจะเข้าใจสำหรับคนที่บอกว่าไปปล่อยมันทำไมมันคือสัตว์มีพิษเดี๋ยวมันก็ลงมากัดคน ตรงนี้ผมอยากจะอธิบายว่าผมเคารพมุมมองของท่านเหล่านั้นเพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าต่อให้เราตีงูเท่าไหร่เราฆ่ามันเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันหมดดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เราจะทำไปทำไมตรงนี้ผมเคารพในคุณคุณก็ต้องเคารพในผมครับ และผมก็เลือกที่จะปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติครับ